สวัสดีครับมาพบกับช่องแมวมึน Studio และนี่คือบ้านที่แคบที่สุดในอิตาลีถูกสร้างขึ้นมาจากความเคียดแค้น สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจบนเกาะซิซิลีของอิตาลีนั้นอาจไม่ใช่ทิวทัศน์ของธรรมชาติที่สวยงามเสมอไป เพราะหนึ่งในนั้นก็คือบ้านรูปทรงแปลกประหลาดที่ได้รับฉายาว่าบ้านแห่งความแค้น ซึ่งเป็นบ้านรูปทรงแปลกประหลาดที่ตั้งอยู่บนเกาะซิซิลี ถือเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรประมาณ สองพัน คนที่อยู่ใจกลางทิวเขามาโดนีในจังหวัดปาแลโม ประเทศอิตาลี หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่ตั้งของจุดท่องเที่ยวสุดแปลกตาที่สุดแห่งหนึ่งในอิตาลีนั่นก็คือบ้านชั้นที่สองที่มีชั้นล่างดูปกติ แต่ชั้นบนกลับมีความหนาเพียงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้น อันแน่นอนว่าความกว้างของมันนั้นแทบไม่พอให้คนสองคนโดนสวนกันซะด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการอยู่อาศัย ว่าแต่ชั้นสองของบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ ซึ่งนั่นคือที่มาของบ้านหลังนี้ที่ได้ชื่อว่าบ้านแห่งความแค้น ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เพื่อนบ้านสองคนได้เกิดการทะเลาะกันรุนแรง เจ้าของบ้านรายหนึ่งจึงตัดสินใจที่จะแก้แค้นเพื่อนบ้านของเขาด้วยการสร้างบ้านชั้นที่สองขึ้น เพื่อบดบังทัศนียภาพที่งดงามจากหน้าต่างชั้นสองของเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วการต่อเติมบ้านอีกชั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยนั้น แต่ว่าการจะทำอย่างนั้นได้คุณจะต้องได้รับความยินยอมจากเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเสียก่อน ในกรณีนี้เจ้าของบ้านนั้นไม่ได้ขออนุญาตเพื่อนบ้าน เขาจึงตัดสินใจสร้างบ้านชั้นที่สองให้บางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงการอยู่อาศัย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้บ้านชั้นที่สองของเขานั้นมีระยะห่างจากบ้านข้างๆมากพอจนไม่จำเป็นต้องขออนุญาตตามกฎหมาย และสามารถบดบังวิวทิวทัศน์ได้อีกด้วยสรุปแล้วบ้านแห่งความเคียดแค้นนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ของการแก้แค้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีหน้าต่างและระเบียง แต่มันก็ไม่มีอะไรที่อยู่ข้างในนั้นแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันบ้านแห่งความแค้นนั้นจะไม่มีคนอาศัยอยู่ หรือไม่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ใดๆ แต่มันได้กลายเป็นอาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดในซิซิลีรวมถึงเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่นักท่องเที่ยวนั้นอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต เอาล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับช่องแมวมึน Studio ด้วยนะครับ วันนี้แมวมึนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ